ไปจ้า เราจะไปดูติ่มซำร้านตาชาตามือกันนะคะ ไปเลย โต๊ะ 17 มาแล้ว นี่ไง
เลือกไง
ก็ถ้าจะเลือกอะไรก็ใส่ถาดให้เขานึ่งให้ เป็นเมนู เอาไหนดี เลือกอันที่น้องกินได้ด้วยนะ อุ้ย อัน พี่อ้อมเอาอะไร ไม่ เธอก็เลือกเลย เธออยากกินอะไรอ่ะ สองพี่น้องเขากำลังเลือกกันอย่างเมามัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางนู้น ว่าทางนี้มีอะไรบ้าง นี่ คือสิ่งที่พวกเราเอาไปกันนะคะ เสร็จก็ไปนั่งรอที่โต๊ะเลยนะจ๊ะ วันนี้มีอะไรกินเนี่ย อุ้ย นี่มันเป็นอะไรอ่ะ ไปนั่งรอ เดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟ อันนี้จะเป็นเมนู ตากับยายเปิ้นก็เล็งน้ำกันอยู่เนอะ เนาะ เนาะ โอ้ โอ้ โอ้ย ดูไว้ก่อน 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 เดี๋ยวค่อยซื้อกลับ ดูไว้ก่อน อ้าว
นี่มันถูก จะกินลำ นี่มันถูก
หมูของยายหรือของตา ไม่รู้ ชุดเซ็ตชาก็มาแล้วเจ้า โจ๊กของยาย ชุดปาท่องโก๋ของตา เอาคนใหญ่เลย เอาคน นมอยู่ข้างล่างหรือเปล่า คนหมดหรือยัง ยายกินอะไรอ่ะ
กินไอ้นี่กับตาลนะ
อ่ะ จิ้ม อันนี้อะไร สังขยาชาไทยเหรอ อ้าว อันนี้กาแฟของลุงแจ็ค อ้าว ติ่มซำก็มา ติ่มซำมาแล้วเจ้า ว้า กินเต็มที่ โอ้ย มาแล้ว โอ้โห เต็มเหนียวเลย ดูนะเจ้า โอ้โห เต็มเหนียวไปเลยพี่ หมดแล้วจ้า สภาพที่เหลือ เหลือแต่จาน
ซองน่ะ ผมตีไปกึ่งหนึ่ง
เหลือแต่จาน